มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวให้หวานๆ แต่ก็แอบซ่อนความแหลมๆไว้นิดหน่อย ไปดูกันค่ะว่าเราแต่งหน้ากันยังไง ไปดูเลย หน้าสดอีกแล้วจ้ะ มาแต่งหน้ากันดีกว่า เราก็ลงพฤกษาทิพย์กันเพื่อให้การแต่งหน้าของเรานั้น ออกมาสวยงาม เพราะว่าตัวนี้มันกระชับผิวไง เราก็เลยลงก่อน แล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วมันก็ไม่มีสี ลงตัวนี้แล้วหน้ามันก็เลยกระชับดี แล้วก็มันมีทองคำ ยี่สิบสี่ เค ด้วย ก็ทำให้เราแบบ ผิวกระชับพร้อมที่จะ ใส่อะไรอะไรอะไรลงบนหน้าของเรา พฤกษาทิพย์จ้ะ ลงกันแดดเยาวดำตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ปรับสีผิวของเราให้ดูแบบ ขาวชมพูสวย ทาให้ทั่วหน้าเพราะว่าเราจะได้แบบ หน้าไม่ดำเนาะ ตามด้วยเมคอัพเบสซองนะคะ เซเว่นมีขายตัวนี้ ช่วยให้หน้าวาว เพิ่มความเงาวาวนะบนหน้าของเรา เป็นเมคอัพเบสก็ช่วยให้แบบปรับผิวของเราด้วย วันนี้จะลองพื้นด้วยโจวีน่านะคะ เบอร์ ยี่สิบ หนึ่งปั๊ม แล้วก็แถบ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 ไปก่อน แล้วก็ฟองน้ำ มาเกลี่ยนะคะ ตรงนี้ก็แบบกิ้งๆเอา เราจะได้ผิวที่เนี่ยการลงลงพื้นมันช่วยไงช่วยให้สีผิวช่วย เห็นป่ะตรงจมูกก็นวดนวดให้มันแบบเนียนๆ ที่เหลือใช่ไหมเราก็มาลงที่คางคอของเราให้มันสีเดียวกัน เติมคอนซีลเลอร์กันหน่อยค่ะ แล้วก็เติมของ L'Oreal นะไว้ที่บริเวณที่เรา ค้ำ ฟองน้ำช่วย กดนะ จะช่วยใต้ตาเราสว่างขึ้นด้วยเห็นปะ แล้วก็เกลี่ยข้างจมูกที่มันชอบแดงๆฮะ แล้วก็ค่อยๆกดกดกด มันก็จะกลืนไปกับสีของ รองพื้นที่เราลงไว้ เราก็จะแท็บ โอ ดี บี โอ ใต้ตาของเราเพื่อไม่ให้มันตกร่องแป้งในระหว่างวัน แปะไว้ก่อนนะคะ สักครู่ ร่องน้ำหมากของเรานี้ ร่องยิ้มของเรา แปะไว้ก่อน ลงแป้ง อโฟไดกันนะคะ เป็นแป้งฝุ่นออร์แกนิก เราใช้แปรงนะคะ ค่อยๆแตะ แล้วก็ลงจาก ด้านล่างขึ้นมาก่อน ลงที่กรอบหน้าของเราก่อน ตัวนี้มันจะเป็นออร์แกนิก มันไม่ตกค้างที่ผิวของเรานะคะ แล้วก็ระหว่างวันเขาจะช่วยไม่ให้ แป้งเราไหลเป็นคราบด้วยนะ
แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะเพิ่มความฉ่ำหน้า
ไว้เรื่อยเสร็จแล้วก็เอาตรงแค่นี้ แล้วก็กรอบด้านบนของเรา เสร็จแล้วก็ใช้พู่กันทุบอ้วนๆผู้ มาลงที่ ดั้งของเรา แล้วก็เก็บปีกจมูกของเรานะคะ เนี่ยเราก็จะได้ดั้งชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเราลงแก้มซุปเปอร์มามตัวนี้นะคะ สีแบบชมพูตุ่นๆหน่อย เห็นป่ะ เม็ดสีชัดเจน เราก็จะลงให้นัวๆที่แก้มของเรา สีชัดมาก เข้มมาก วันนี้จะลงตัวนี้นะคะ ไว้ที่ปากด้านใน ของอาชิตานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลิปซองตัวนี้นะคะ เบอร์ห้า มาทาทับอีกทีหนึ่ง แต่เราจะเน้นขอบปาก ทาทับให้สีที่แดงเมื่อกี้มันเบาลง เราก็จะสามารถใช้สีแดงได้ อย่างสบายใจ แล้วก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ก็ใช้ สีน้ำตาลของ Innisfree นะคะ เราก็จะลาก ฐานคิ้วของเราให้เราพอใจก่อน สร้างกรอบคิ้วก่อนนะคะ ลงรายละเอียดลงไปใน เนื้อคิ้วนะคะ แล้วด้านหน้าเราก็จะค่อยๆลงเบาๆ แล้วก็เอาแปรงที่ก้นของเขานะคะ ค่อยๆ เกลี่ยให้สี นวลๆกับขนคิ้วของเรานะคะ ซึ่งนี้แปรงมันอ้วนมาก มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันทำให้ล้ำ คิ้วออกไป ต้องระวังนิดหนึ่ง ใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะเอาสีจาก palette นี้นะคะ มู่หลานสีนี้นะคะ ลงที่ท้องคิ้วของเรานะคะ เพื่อตัดให้คิ้วของเราชัดขึ้น เนี่ยเราก็จะได้ คิ้วที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเอา palette มู่หลานนะคะ เอาแปรงหัวตัดแบบนี้ชุบน้ำหน่อย แล้วก็มาแตะที่สีนี้นะคะ แล้วเราก็เขียนที่ตาของเรา ให้เป็นเหมือนใช้อายไลเนอร์ แต่ว่าตอนนี้เราใช้อายแชโดว์แทน เราก็ใช้แปรงเนี่ยนะคะ จุ่มน้ำ เอ้ย เขาเรียกอะไร เช็ด เช็ด ให้มันเปียกๆ เช็ดกับทิชชู่เปียกให้มันเปียกๆ แล้วก็มาแตะที่สีของอายแชโดว์ แล้วค่อยๆลากไปเหมือนอายไลเนอร์ มันก็จะได้เส้นที่คมชัดเหมือนกัน นี่เราก็ลากมาอย่างนี้นะคะ เห็นป่ะเราก็ได้ชัดแล้ว แต่เป็นอายแชโดว์ ไม่ใช่อายไลเนอร์ แต่เราใช้วิธีนี้มันก็จะทำให้เราได้มีอายไลเนอร์หลายๆสีได้ด้วย แล้วก็เติมให้มันเข้มทั้ง ตาเลยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงตาล่างนิดหนึ่ง แค่นี้จบ แล้วเราก็เอาสีที่มันสีออกทองๆหน่อยนะคะ ทาทับลงไปอีกทีหนึ่ง ที่เปลือกตาของเรา แล้วก็ที่ตาล่างนิดหนึ่ง วันนี้ใช้ตัวนี้ของ Maybelline นะคะ ในการปัดขนตาของเรา แต่อย่าลืมดัดขนตาก่อนนะ แล้วก็มองตามนี้แล้วก็ปัด ตาล่างแล้วก็มอง ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเขี่ยออกมานะคะ ค่อยๆเอาไอ้มัสคาร่าไปเขี่ยนะคะ เลอะก็เดี๋ยว cotton bud มามาเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็จะปัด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 แบบนี้เลยไปก่อน ให้ขนตาชัดๆ โอเค เก็บคิ้วกันนิดนึงนะคะ ด้วยมัสคาร่าคิ้ว แล้วก็ปัดให้คิ้วเราตั้ง ให้ขนคิ้วเราตั้งขึ้นมาเหมือนกัน สีมันจะได้คล้ายๆกันเนาะ นี่เห็นปะ เสร็จแล้วค่ะ ลุควันนี้เป็นลุคที่ดูหวานหวานแต่ตาเฉียวๆนิดๆ โอเค ก็ฝากติดตามแต่งหน้าไปเรื่อยกับเจี๊ยบโชติกา ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ